คือการที่เราแบกของเดิน เหมือนแบกกางเขนไงเดิน
อ่ะทุกคนทักทายกล้องหน่อย
ไปยอดเขา
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงที่ภูกระดึงแล้ว แล้วเราก็ถึงภูกระดึงแล้ว แล้วเราก็จะกลับ เรากำลังแพ็คกระเป๋ากันอยู่
ได้พรฮะเจอกันพระเจ้าพร
ไม่ใช่เราเพิ่งมาถึง <laughs> เออ นี่ก็เล่นจน แล้วก็
ขึ้นได้แล้วแหละ
เรามีปัญหาคือเรามาไม่ทันลูกหาบ เราจะต้องแบกสัมภาระที่มีอยู่
เดี๋ยวผมครับ
ทั้งหมดในต่อไปนี้ ซึ่งก็ ไม่น้อยเลยทีเดียวขึ้นไปบนภูให้ได้ นี่คือสิ่งที่ท้าทายสำหรับพวกเรามาก โดยเฉพาะน้องขนุน สู้ สู้หน่อย สู้หน่อย
Good morning, everyone.
Good morning. I'm fine, thank you. And you?
โอเค thank you sit down.
Okay.
เนื่องจากความ professional ของเราในการทำวิดีโอทำให้ คลิปที่เราถ่ายมาทั้งหมดเหลือคลิปเดียวเมื่อวาน คือคลิปที่อยู่ข้างล่าง
Yeah.
นี่ก็เป็นเช้าวันแรกที่เราอยู่บนภูกระดึงใช่ไหมครับ
อากาศนี่ ไม่หนาวมากเท่าไหร่ครับ
ผมยังสามารถถอดเสื้ออาบน้ำได้
<laughs> ใครจะไปรู้ว่าเต็นท์เล็กๆอันนี้สามารถบรรจุพวกเราทั้งหมดได้5คนนะครับ ดูครับว่าเรานอนกันยังไง เรานอนกันเป็นเรียกว่าอะไรอะสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
และ
ผ่ากลาง
ผ่ากลางสี่เหลี่ยมคือไฟเบอร์ มันเป็นวิธีการนอนที่ค่อนข้าง professional มากสำหรับพวกเรา แล้วก็เดี๋ยวเราคงจะมีมื้อเช้ากันที่นี่
ไปกินกันเลยแล้วกันหิว
เอ้า แล้วเราก็
ลุกเว้ย
จะไปอาบน้ำกัน
ที่น้ำตก
เหรอ
หัวยุ่งไหม
ใช่ไหม
ที่นี่แหละมั้ง
ล้างหัวสักนิดแล้วกันไม่อาบแล้ว
เราก็จะไปดูพระจันทร์ขึ้น ใน ช่วงค่ำของวันนี้นะครับ
ใช่
หันหน้า
เราก็เพิ่งผ่านมื้อเช้ามื้อแรก ที่ภูกระดึงใช่ไหม แล้วเราจะไปไหนต่อ
ไปน้ำตกวังกวางแล้วก็ไปเป็นภพใหม่เป็นภพเก่า
มันคืออะไรนะ
น้ำตกเราจะไปเดินเลาะน้ำตกกันแล้วก็จะไปสุดท้ายที่ผาลมสัก
อ๋อ อือฮึ
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
ก็ขอบคุณพระเจ้ามากไม่เชื่อว่าเราจะหอบสังขารของเราขึ้นมาถึงภูกระดึงได้ แล้วก็สัมภาระก็ไม่มีลูกหาบ ก็พวกเราก็ผลัดกันเป็นลูกหาบ ใช่ไหม สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีใหม่ครับคนในกล้อง
<laughs> ตอนนี้พวกเราอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับ
ครับ
ก็ คิดถึงทุกคนมากแล้วก็
ใช่
ปีใหม่ก็ขอให้มีสุขภาพดี
ครับอายุยืนนานครับ
แล้วก็ขอให้ ทำในสิ่งที่ตั้งใจอยากทำให้สำเร็จ
เช่น
ตั้งใจทำงานตั้งใจเรียน
<laughs>
แล้วพบกันใหม่ครับ
เดี๋ยว
สัมภาษณ์สาวๆก่อนละกันว่า ตอนเดินขึ้นมาเป็นไงบ้าง
ตอนเดินขึ้นมาขาชาจนไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ
<laughs>
ถามว่าอร่อย
สับปะรด
ใส่ก็อร่อยค่ะ
กินตลอดทางเลยอะขาขึ้นมา ใช่ไหม
แต่ว่าตื่นมาเท่านั้น เพิ่งมาตื่นมาแล้วเพิ่งจะรู้สึกถึงความปวดขา
<laughs> แต่ก็ขอบคุณพระเจ้านะที่เราขึ้นมาได้ อย่างปลอดภัย
ของขึ้นมาเองด้วยนะ
รอง
อยู่ข้างหลัง
ใช่
Through you, I can do anything. I can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open.
ฮัลโหล อันนี้วิดีโอแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ แล้วตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ตรงที่
สวัสดีฮะ
สวัสดี Socialcam สวัสดีตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเนี่ย
เอาให้มันเห็น
Hi.
มุมเงย
Now
เออ
we're at a
มันขาว
Maple tree.
มันจะไม่เห็นหน้าหนูแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ตรงที่ต้นเมเปิลใช่ไหมซึ่งเป็นไฮไลท์ของภูกระดึงไฮไลท์ของภูกระดึง ต้นเมเปิลเนี่ยออกเสียงที่ถูกต้องว่า
Maple
เมเปิล
เมเปิลเด้อ
Yeah.
โหบอเมเปิลนะ
ก็สวยมากเนาะเคยดูแต่ในหนัง มาเจอของจริงก็ เหมือนในหนัง
เหมือนในหนัง
<laughs> มันก็คือของจริงนี่แหละก็สวยดีอยากกินข้าวโพดด้วย
อืม
พระองค์ดีแสนดีต่อข้า พระองค์ที่ข้านั้นเชื่อวางใจ โอ้ข้ายกพระนามพระเจ้า พระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริญ ข้าชูมือขึ้นต่อพระองค์ พระองค์ถือว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระองค์ดีแสนดีต่อข้า พระองค์ที่ข้านั้นเชื่อวางใจ เป็นความรักเป็นเรี่ยวแรง ทอแสงในยามมืดมน เป็นความหวัง และเมตตา สันติสุขในชีวิตข้า พระคุณเปี่ยมล้นในใจข้า ข้าจึงนมัสการ นมัสการ
ครับ นี่คือมื้อเที่ยงของพวกเราที่นี่
สวัสดีฮะ
มีอะไรบ้างไฟเบอร์ แนะนำเมนูหน่อย
ไม่สำหรับเมนูวันนี้นะฮะเราเองมีปลาทูน่า
นี่ครับปลาทูน่าไหนล่ะกล้อง
นี่ครับปลาทูน่าของเรา ทำโดยเชฟปั่นนะฮะโอ้โหแล้วก็มีนี่ฮะมีปลากระป๋องซึ่งพวกเราก็กินกับขนมปังได้นะฮะ
ทำโดยสามแม่ครัว
<laughs>
ปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ย
ก็
ปุ้ยเพื่อชีวิต
ยำทูน่าแลกมาด้วยเลือดเนื้อ ได้แผล ต้องขอบคุณหมูแฮมที่ช่วยหั่นพริกให้แทน แล้วก็บรรยากาศที่เรากินตอนนี้เราอยู่ตรงเรียกว่าอะไรน้ำตกไหม
ครับน้ำตก
เมื่อก่อนมันคือน้ำตกแต่ตอนนี้มันถูกถอดยศเป็นลำธารแล้ว เพราะว่ามันน้อยเกินไป นะครับบรรยากาศก็ค่อนข้างชิลมาก อากาศเย็นมากครับตรงนี้เสียใจแทนคนที่ไม่ได้มามากที่พลาด
จะบอกว่าคุณพลาดมากๆเลยครับ
ใช่ไหมครับ เรากินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วไปไหนต่อ
ก็นอนฮะก็นอนอยู่นั่นแหละ
นอนอยู่นี่
แล้วเดี๋ยวแป๊บๆก็โดนแบบ
เราจะนอนพักที่นี่ก่อน15 นาที
เนื่องจากวันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับ เราจะร้องเพลงนี้ด้วยกัน
บัวลอยเจ้าเพื่อนยา
ลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป
You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I
เดี๋ยวเรารอ
อะไรของนาย วะ
ความมัน
find you in the mystery,
ให้เขาแซง
in oceans deep, my faith will stand. And I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your
ครับแล้วตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่กลางทะเลนะครับ เรากำลังมา ตกปลาหมึกไม่ใช่มาตกปลาหมึกมาดึงไซปลาหมึกนะครับ
ใช้คำว่าเรา
บรรยากาศจะเป็นยังไง เรามาดูก็ได้
ครับ
เรากำลังมาดูการดึงไซปลาหมึกนะครับ
<laughs>
จากผู้เชี่ยวชาญ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ เสียงมันเป็นอย่างนี้เอง มันขู่เหรอครับ
มันขู่
น่ารักจังเลย ว้าว อย่ามาจับฉันนะ คนนี้
ฮะ
โคตรเท่
โอ้ มีแบบว่ามาแอบเอาธงของใครขึ้น
ถ่ายภาพนิ่งด้วยอ่ะ
เอาเข้าไปอยู่ในนั้นเลย
ไปล่าปลาหมึก
ถ่ายด้วยดิ
โอ้ยเขาก็ถ่ายอยู่นะ เหมือนเรากำลังยืนแล้วโลกมันเอียงเนาะ
Why is life so messy? Why is pain a part of us? There are days I feel
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันครับ
สระอโนไทยครับ
เฮ้ย สระอโนดาต
เฮ้ยโอ้มันดาด
พอแล้วพอแล้ว
สระอโนดาตเฮ้ย
มีใครจะได้อะไรอีกไหม
เย็นเจี๊ยบครับสุดยอด
เย็น
แต่ตรงบางที่ก็จะร้อนเพราะว่าตื้นหน่อย แต่ตรงนี้เป็นต้นน้ำของ
สระอโนดาตนะครับ
ตรงนี้เป็นที่ลึกฮะมันก็เลยเย็นๆ
พวกเราเอาเท้าแช่กัน เพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนเท้า
พักผ่อนหย่อนดาตที่จริงแล้วที่มันเรียกว่าสระนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปตรงนู้นเนี่ย
นี่ลอยได้ไหม
ตรงนู้นเนี่ยมันจะ
ลอยได้
เป็นสระว่ายน้ำ
ไปสิ
เขาเลยเรียกว่าสระอโนดาต
อืม
เหมือนกับสระชวนอะไรนะชวนเห็นชอบชวนเห็นชอบ ในมขอะไรเงี้ย
ไปเอามา
แข่งเรือกันดีกว่า
ก็แบบ ตอนนี้เราเหลืออีกเท่าไหร่จะถึงผาลมสักเนี่ย
อีก5 โลเท่านั้นครับแค่5 กิโลเมตร
แค่5
กิโลเมตร เราเคยทำสถิติไว้เร็วสุดนะครับ ประมาณ5 โมงครึ่ง
โอเค
เราวันนี้เราจะไม่เกิน4 โมง
ครึ่ง โอเค
ต่อให้
ถาเบิ้ง
เราจะเร็วขึ้น
ครับแล้วตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกหนึ่งที่ภูกระดึง เห็น เป็นไงไฟเบอร์
ยอดมากฮะจากการที่เราเองจะมาถึงที่นี้ได้เราเองต้องสูญเสียเนื้อเพลงไปแล้วกว่า10 เพลง เพราะเราเองต้องช่วยกันแบกของนะแต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นนะว่าขณะนี้ครับเราเองมาอยู่
ที่
น้ำตกถ้ำ สอเหนือ
น้ำตกข้างหลังเราก็จะเป็นน้ำตกได้ยินเสียงเนาะเสียงเพราะมาก
เสียงแบบกำลังแบบสับเนื้อ
<laughs> แต่ก็สวยนะ มันเป็นยังไงอ่ะเป็นแบบ ปึ๊บขึ้นมาแบบเนี้ย
ใช่ครับ
มันยื่นขึ้นมายื่นออกมาแบบนี้ แล้วก็เย็นมากที่เนี่ย น่าจะนอนได้สักคืนเนาะ
ใช่ครับเราสามารถนอนได้หนึ่งคืนนะในการลงไปนอนอยู่ใต้น้ำ
ซึ่งวันต่อมาเขาจะเอาเรา จากที่นอนตรงนั้น
วันต่อมาเราเองก็จะมีปิงอยู่เต็มตัว
<laughs> บรรยากาศสวยมากเลยครับแล้วก็
สวยมากฮะ
รู้สึกร่มรื่นแล้วก็มีแสงแดดอ่อนๆ
นะครับถ้าเกิดเราเองมองเห็นมุมตรงนั้นได้นะครับถ้าเกิดเราเองสามารถสร้างบ้านได้ผมจะสร้างอย่างนั้นนะแต่ว่าประเด็นคือเราสร้างไม่ได้ฮะเราเองคือมาเป็นได้แค่นักท่องเที่ยวในวันนี้นะฮะ แล้วก็ในสถานที่ที่เราเองจะไปต่อนั้นก็คือ อะไรครับพี่เบน
ผาหล่มสักครับ
ผาลมสักฮะตัวนี้เป็นไฮไลท์ฮะขอให้ทุกคนติดตามดูเราให้ดีนะฮะรับรองมีดีแน่นอน
ครับ ขออย่าให้เราไปถึงเถิดก่อนแล้วกัน
หลังจากที่ คณะของเราได้หยุด งีบพักอยู่ ตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปดู พระอาทิตย์ตกที่ผา
ลมสัก
หล่มสัก ก็เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับช่วงนี้ก็เวลากี่โมงแล้ว
เห็นแต่ฝนบนไหมดูดิ
ประมาณ5 โมงกว่าแล้วนะเดี๋ยวเราจะเดินไปละ รีบไปดูคอยดูครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง นะจ๊ะ ช่วยอธิบายอารมณ์ที่
อ้าว
อาทิตย์ตก
ถ่ายวีโอเซ
ถ่าย
อะไรวะ
อาทิตย์ตกแล้วเมฆบังให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นความรู้สึกยังไง
หนูก็อธิบายไม่ถูกกับเพราะรอบที่แล้วก็ ยังไม่
<laughs>
แต่ว่าที่หนักกว่าคือการถ่ายรูป
ใช่ฮะเราสังเกตเห็นได้ว่าคนมีเป็นล้านนะ <chuckles> มุมยอดฮิตของเรา
เกินไปเกิน
อ๋อเกินไปครับเกินไป
เกินไปแล้วไหม
แต่ว่าเมื่อกี้คุณเจสันนะฮะเมื่อกี้ผมเห็นคุณเป็นเซลฟี่ในการนอนหน้าผาแล้วก็ได้ <laughs> แต่คุณจะเต็มมากฮะ
ไปนอนแล้วก็มีคนแบบสองคนกำลังถ่ายจะเป็นนั่งแอคท่าอยู่
ไปเข้าเฟรมเขาเรียบร้อย
แล้ว ไปเข้าเฟรมเขานอนอยู่ข้างหลังแล้วก็แบบมาให้อย่างเงี้ย
ก็เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้ถ่ายไงมีโอกาสตอนไหนเราก็รีบทำไงใช่ไหม
<laughs>
ซึ่งดีมากเพราะตอนนี้เมฆบัง
ใช่นะฮะ
ใช่เมฆบังเราก็มองไม่เห็น
เราอยากให้ทุกคนเห็นวิวในตอนนี้มากเลยแต่ว่าเนื่องด้วยคนมีเป็นล้านนะฮะ <laughs> ถ้าเกิดแพนกล้องไม่ได้จะเป็นอะไรที่เวอร์มาก
ก็เสียดายนิดหน่อย9 กิโลเมตร
ของเรา
ที่ผ่านมา
วันนี้เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
แต่มันไม่สูญเปล่าฮะ9 กิโลเมตรของเราเพราะเราเองได้มิตรภาพกลับมานะฮะด้วยการเล่นเกมต่อเพลงทางมิตรภาพของเรา
ดวงอาทิตย์ไม่ทำงานเหรอ
เป็นกิจกรรมละลายพฤติกรรมนะ
ดวงอาทิตย์เป็นไรครับ
ใช่ครับ
ฮะ
แล้วยังมีกิจกรรมดีๆอีกมากมายนะครับ
ดวงอาทิตย์เป็นไรครับ
ที่เราจะมาเที่ยวด้วยกันแบบนี้
ได้ฮะ
ใช่ครับ คนที่พลาดเราขอบอกคุณว่า
คุณพลาดแล้วฮะคุณพลาดของดี
คุณพลาดไปแล้วครับ ใช่ครับก็คุณพลาดนี่แหละครับคุณถึงไม่ได้มาอยู่ที่นี่กับเรา
<laughs>
ใช่ครับ
พี่ขวาด้วยได้ไหม
ฮะ
พี่ขวาด้วยรูปนึงได้ไหม
นะครับ
เอาไว้หินมันอยู่ตรงท้ายทอยเราจะรู้สึกผ่อนคลายมากเลย มันเหมือนนวด
เอายัง
เอาเลย
อ๋อตอนนี้ฮะขณะนี้เรา
ได้ค่ะ
อยู่ในที่ที่เซลฟี่เสียวที่สุดในโลกเลยนะครับ
It's amazing!
ให้ดูข้างล่างก่อนแล้วกัน
What a wonderful
ข้างล่าง
ข้างล่างนี้ความสูงระดับ100ฟุต
1,200 ฟีต
1,200 เมตร ประมาณ 400 ฟีต
โอ้แต่พวกเราก็ฟิตกันเหมือนกันนะเนี่ย
มันน่ากลัวมาก
เป็นที่ที่เราอยากจะนอนที่สุดแล้วในตอนนี้ และเราก็ทำมันได้
แต่ตอนนี้ผมเสียวมากครับทุกคน
หัวชีวิตนี่เหมือนกับหายไปครึ่งชีวิตแล้วตอนนี้
โอ้เสียวเสียวเสียว
ลองดูด้านล่างครับ ลองดูด้านล่างนี่คือความสูงของมัน
รู้เรื่องเลย โอเคฮะ
ถ้าใครอยากมาลองความเสียวก็
มากันได้
ครับที่ผาลมสัก
ถ้าคุณได้ดูวิดีโอนี้แสดงว่าพวกเรารอดกลับไป
โอเคครับ
ไปโถ
อุ้ยเสียว อุ้ยเสียว
เข้าเฟรมเร็วขนุนอโมด
มาเร็วมาเร็ว
พยายามเอาหน้ามาให้โดนไฟนะครับทุกคน
1 2 3 Merry Christmas
เดี๋ยวดิยังครบไหมยังไม่ครบเลย
ครบอย่าง1 2 3 Merry Christmas นะ1 2 3
Merry Christmas
ครับแล้วตอนนี้ผมกับไฟเบอร์เราอยู่กันที่ ผานกแอ่นนะครับเราจะมาดูอาทิตย์ขึ้นซึ่งตอนนี้อาทิตย์ก็ใกล้จะขึ้นแล้วครับแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยหมอกหนามาก
เราใกล้เห็นแสงแรกของปีนะฮะวันนี้
ยังไม่สิ้นปี
ยังไม่ปีใหม่ละ
ใช่ ก็นะครับมองข้างหลังเนี่ยจะเห็นแบบเป็นหมอกหนามาก
เยอะ
แล้วก็ น้ำค้างจากต้นนะครับ
ตกกับฝนตก
ใช่
ตกเรื่องไหนตกไม่ยันท่วมหัวแล้ว
ใช่เหมือนแบบตื่นเช้าเพื่อมาเล่นน้ำฝน พวกเราก็รอดจากอากาศหนาวครั้งนี้มาได้ด้วยโอวัลตินร้อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวอาทิตย์ขึ้นเราเดี๋ยวจะ
ใกล้แล้วมันใกล้แล้วอีกนิดเดียว
ให้ดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงครับ
คนเป็นล้านบอก
คนเป็นล้านนะครับดูข้างหลัง
นี่คือเรามายืนที่ที่คนน้อยนะ
ใช่ครับ โอเคครับเจอกันนะครับ
ดูของดีต้องใจเย็นครับ
ตอนนี้เวลา 6:57 แล้วเกือบ 7 โมงแล้วแต่แบบ หมอกหนามาก หนาแบบเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย
หนาวแบบเหมือนอยู่กลางเมฆฮะตอนนี้
ใช่
แต่ว่าตอนนี้เราเป็นบุคคล
บรรยากาศรอบข้างดูบรรยากาศรอบข้างนะครับ
ผู้คนก็ต่างเเริ่มท้อฮะ
คนก็แบบ บางคนก็กลับไปบ้าง
แล้ว
แต่ก็ยังมีคนที่แบบไฟอยู่ที่แบบอยากเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นใช่ไหม
ถึงแม้หมอกมันจะเยอะแต่เราเชื่อว่ายังไงยังไงอาทิตย์มันก็จะขึ้น
ใช่ครับถึงแม้หมอกเขาเยอะแต่เราเยอะกว่าหมอกฮะอย่าไปกลัวมัน
ใช่ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับตอนนี้คนก็เซ็งกันเยอะนะครับเขาก็เลย แก้ปัญหาความเซ็งนี้โดยการถ่ายรูปตัวเองบ้างเซลฟี่แล้วก็ถ่ายรูปเล่นท่ามกลางหมอกบ้าง
แล้วก็อัพลงว่าวันนี้พระอาทิตย์ขึ้นสวยมาก
อัพแบบประชดธรรมชาติมากครับแต่ไม่เป็นไรครับเราเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้น
<laughs> แล้วเราจะถ่ายภาพดีไปให้ชมนะฮะ
ครับเราจะรอจนถึง7:30ใช่ไหม
แน่นอน
ใช่ใช่
7 โมงขึ้นถ้าไม่ขึ้นแล้วก็
กลับ
เราขอน้อยกว่ากระหมอกละ
<laughs>
<laughs>
เราก็กำลังจะเดินกลับ ก็7:30แล้วเนาะ
แต่ว่าดูสภาพข้างหลังฮะกับควันไฟป่าไฟไหม้
<laughs> ก็ถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นดวงอาทิตย์ขึ้น
เยอะมาก
แต่ก็มันก็ขึ้นแหละแต่แค่หมอกเยอะกว่าเฉยๆ แล้ว ก็ยังดีที่
ที่
ไม่รู้สึกเสียดายอะไรมากเพราะว่า มันไม่ค่อยจะมีโอกาสได้เห็นหมอกที่หนาแล้วก็เยอะขนาดนี้ใช่ไหม
หนาจริงๆระยะสักประมาณ30
ใช่ใช่
เมตรนี้ไม่เห็นแล้วฮะ
ใช่ใช่ใช่
ถือว่าหนามาก
แล้วเราจะกลับทางไหนเนี่ยมองทางไม่เห็นนะ <laughs> ดูนะครับดูนะครับ แบบหมอกเต็มมาก เต็มจริงๆครับ ไปเราคงต้องกลับไปกินข้าวเช้าก่อนแล้วล่ะ อาบน้ำไหม
นะครับ
<laughs>
คลิปวิดีโอจากโบสถ์เหลืองเป็นไงบ้างคะ ถ้าชอบกดไลค์ Subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ
เรามีกิจกรรมฝึกภาษาอังกฤษฟรีทุกวันจันทร์เวลา 5 โมงครึ่งและร่วมสนุกรู้จักเพื่อนใหม่
มานมัสการพระเจ้าร่วมกันในทุกวันพุธ เวลา 4 โมงครึ่งสำหรับเพื่อนๆมัธยม และในเวลา 6 โมงครึ่งสำหรับพี่ๆมหาลัยค่ะ Thanks for watching.
God's best. Bye.